กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม คิวเหมือนเดิมฮะ ที่เปลี่ยนไปก็คือเรามาเล่น Apex Legends Mobile เขาไม่ได้ขายของแต่กูก็จะพูด เราเก่งพอ ว้าว อยากโดดคนเดียวแต่โดดไม่ได้ ไปครับ เจอกันในเกมครับ ผมจะเล่นเป็นตัวเหยี่ยวนะครับ ไม่ใช่ตัวเหยี่ยวตัวที่มันแบบ นั่นแหละ เดี๋ยวรอดู นี่แหละครับ ไอตัวที่มันฉีดยาเนี่ย เสียงผมอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ เพราะว่า มือถือเริ่มไม่ดีละ
This is your champion.
วิเจอเดอะแชมเปี้ยน ไปครับ เจอกันตอนโดดร่ม ก็มาถึงตอนโดดร่มผมได้แยกไว้แล้ว โดดก่อนเลย ตรงไหนดีไม่ดีไม่รู้ก็ต้องคิดดู ขออภัยด้วยนะครับ เสียงเกมมันดังเกินครับ กลัวไม่เจอคนฮะ คนอยู่ด้านหลังฮะ
I'll heal up in no time.
ชิบหายฮะ ชิบหายฮะคำเดียวฮะ ชิบหายฮะ มุมมองบุคคล ที่หนึ่ง
Shield battery here.
จะหนีไปไหน
Round one.
ไป นั่นนะ
Beginning ring countdown.
วฉีดสเปรย์ลอยไปละ
Go time!
Barrel stabilizer here. Level 3.
นานาตโย ถ้าอะไรไม่สุภาพหรือ นั่นแหละ ประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่มีคนตามมาละ ผมชอบเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเพราะว่า โดดเตะ โดดเตะ เตะ ว้าว ไม่มีปืนให้ ถีบประตู
Down the hostile and Scott.
เสียงเท้า ไม่มีคนตามมาละ
Oh look, someone walking to ready to go. Reloading!
Contact. Reloading.
ทำไมมันสี่คนวะเนี่ย
Throwing jump pad.
Scan. Contact. Reloading. There is another squad. They are attacking. Battling the enemy.
ซองยิงไกลได้ฮะ ซองยิงไกลได้แต่ damage เบาหน่อยฮะ
Contact.
Let's go this way.
Firing.
Reloading.
Tango down.
I'm going in.
Recharging my shields.
Contact.
ชาร์จเกาะก่อนครับ ชาร์จเกาะครับ ชาร์จเกาะครับ ชาร์จเกาะ ชาร์จเกาะครับ
Reloading.
เกาะให้เต็มครับเกาะให้เต็ม
Reloading.
พร้อม
Battling the enemy.
It's go time. Another squad is attacking.
Shield battery here. Contact. Reloading.
เอา
Recharging my shields.
Shield battery.
Contact.
Reloading.
There is another squad. They are attacking.
Oh,
Contact.
มาเล่นมาก่อน ก็น่าจะเจอ
a little stim, a little sting, and I'm the fastest thing on two legs.
Check your sectors.
พอดูเดือดเลยครับ เชิญชมต่อได้เลย
The hunt begins.
Smoke out. Reloading.
Contact.
Firing.
Reloading.
Reloading.
Warning. Ring movement in progress.
Charging shields. Come on, come on.
ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น
Eyes on.
Oh, look. I'm going in. Reloading.
ภาพอาจจะกากๆหน่อยฮะ
Care package being delivered.
Reloading.
Contact. Firing.
Oh, look. Someone wandered into our safe space. I'm going in. Ah!
Reloading.
Contact.
Contact.
Reloading.
I'm going in. Ah!
Firing.
It's go time. Reloading.
Contact.
Charging shields. Come on, come on. Fíjate, another squad is attacking us. I'm going in. Ah!
มาเลยครับ มาเลย
Reloading.
One.
Replicator being delivered.
อู้ ก็สนุกเหมือนกันนะ
Contact.
Shield battery here.
เอาที่หนึ่งให้ได้ฮะ
Firing.
เกมหน้าผมจะมาสอนไม่รู้ เอ้ย ยิงจังเลย ไหนวะ ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยจังบ้า
Reloading.
Reloading.
I'm going in.
Contact.
ไม่
Contact.
งั้นผมสอนตอนนี้เลย
นั้นผมจะสอนตอนนี้เลยแล้ว กันนะ
The last of that enemy squad.
ไอ้สีฟ้าๆ
ไอ
New kill leader, right here.
นู่นเลย ที่แบบมันเป็นรูปแบบนี้ก็คือเกาะนะ
เป็นรูปร่างแบบนี้
Okay, what's
ฮะ
ใช้ชาร์จเกาะได้
next? And that makes three. Charging shields. Come on, come on.
นี่นะคือการชาร์จเกาะของต่างๆ พวกฮิวอัน ไออันที่แบบเป็นจุดๆพวกนี้ก็คือว่าเรา
Reloading.
Reloading.
ยังไม่มี แล้วจะมีอันนึงที่แบบให้เกาะเต็มแล้วก็เป็นบวกเป็นเกาะสีแดงด้วยฮะ
Recharging my shields.
ผมสอนแค่นี้เลยฮะ หยอก คลิปหน้าไว้สอนฮะ ก็ไม่สอนเลยเพราะว่าเมมจะเต็ม
Reloading.
มือถือคุณภาพดีด้วยฮะ แบตจะบวมระเบิดอยู่แล้วฮะ
Scanning the area.
สะดุ้งโหยง
Reloading.
Another squad's attacking us.
อ้าว เจอ
It's go time.
สเตรอย
Battling the enemy. Reloading.
Reloading.
เขาก็
That makes tres.
A humble servant of the gods.
Whole squad down.
วงจะขอบ
Tango down.
เทาๆแบบนี้นะฮะ
Trust in the All-Father.
มันว่าสเตียรอยด์นะฮะ
Charging shields. Come on, come on.
Medkit here.
Scanning the area.
เรียกง่ายๆ เกมแนวอนาคต Apex Legends Mobile บนคอมก็มีแล้วฮะ
Shield battery here.
พวกโน้ตบุ๊กอะไร เปลี่ยนปืนด่วนฮะ เดี๋ยวเล่นมุมมองบุคคลที่สองให้ทุกคนดูดีกว่า แต่ถ้าเวลากดยิงอะไรพวกนี้มันจะซูมเข้านะ ก็ขออภัยด้วย
Reloading.
Barrel stabilizer here. Level 3.
ว้าววงมาแล้
It's go time.
ว จีพายแล้วไม่มีทางไป
Using meds.
Medkit here. Reloading.
วงเกมนี้จะไม่เหมือนคนอื่นเลยฮะ
It's go time.
Recharging my shields.
เพราะมันจะแรงมากๆเลยฮะ โคตรแรงเลยฮะ อีก ยา
Using meds. Come on, come on, come on.
เร็ว come on come on เร็ว
It's go time.
เร็ว เร็ว วิ่ง
Using meds. Come on, come on, come on.
ฉีดยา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 ด่วนด่วนข้างหน้านี้ทาง ไป
It's go time.
ไม่มียา แล้ว
Shield battery here.
โอ
I'll heal up in no time.
้ เราจะมาตายแบบนี้ไม่ได้
It's go time.
เราจะมาตาย แบบนี้ไม่ได้
Let's go this way.
Throwing jump pad.
ปาไป เร็ว เร็ว ไม่ ไม่เพื่อน เพื่
Reloading.
อน
Check your sectors.
Another I need help.
Contact.
ผมขอตัดช่วงหนึ่งไปแล้วกันครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกัน